ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ วันนี้มีทีเด็ดอะไรครับวันนี้
เพจคนรักลุงพล
อ๋อเพจ
ตั้งเลยครับตั้ง
เพจคนรักลุงพลนะครับ
มาจากไหนครับ
มาจากในเมืองค่ะ
ตั้งคู่นี่แหละนี่ยืนกลางเนาะ
ที่ในเมือง
อันนี้เพิ่นไม่ได้บอกนะคะเพิ่นไม่ได้บอกว่าใคร
เพจ
แต่ขออนุญาต
คนรักลุงพล
ตั้งแล้วก็ถ่ายรูป
ได้ครับได้ครับ
ค่อยมาจะว่าใหม่ค่อยว่าใหม่
FC ไม่ได้บอกว่าแกสั่งผ่านเฟซค่ะ
จากเพจอะไรนะครับ คนรักลุงพลใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
อ๋อครับครับไม่เปิดเผยชื่อนะครับ
FC นะครับ
จ้า
ร้านป้ายให้ทำเป็นรูป
จ้าร้านสั่งร้านเจ้าแจ๊ะค่ะ
ครับ
สั่งร้านเจ้าแจ๊ะ
เขาจะจริงไหมเขาจะจริงไหม
สวยมากเลยครับ
ไปเยี่ยมนะครับ คนมาส่งครับ คนมาส่ง
นะคะแป๊บนึงนะ
ทีมงานร้านใช่ไหมครับ
ไปยืนกับพ่อเลยลูก
นะครับ FC จากมุกดาหารนะครับเอาป้ายมาส่งนะครับ FC มุกดาหารเอาป้ายมาส่ง อย่างสวยเลยครับ ป้ายมาใหม่
เท่าตัวจริงครับ รูป
ไซส์ขนาดเท่ากับตัวจริงเลย
สวยครับสวยมีเป็นจุดเช็คอินด้วยนะครับบ้านกกอกมุกดาหาร love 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 ว่าสั่นว่า มันก็เป็นรูปคู่
สวยมากครับ สวยสวย
รอ
ครับ สุดยอดครับ
ครับนี่นะครับแฟนคลับ FC ถึงลุงกับป้าไม่อยู่
อันนี้นะต้องเอาไปตั้งข้างหน้า
บ้านลุง
อันหนึ่งเนาะเอาไปตั้งข้างหน้า
ครับ จากไหนนะครับ ไม่บอกใช่ไหม FC จากไหนไม่บอกเลยใช่ไหม
พี่ยูตั้งล็อกไว้หน่อย
ไม่นี่ร้านทำใช่ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ
ร้านทำแต่ว่าคนสั่งไม่ได้บอก
ไม่บอกครับ
ไม่บอกอะไรอ๋อ
อันนี้เป็นตัวแทนมาส่ง ตัวแทนร้านมาส่ง
เอาไปตั้งข้างหน้านึงนะครับตั้งข้างหน้านึงนะครับ
เป็น FC สั่งให้ร้านทำให้นะครับ
สวย
ทางร้านก็เอามาส่งที่บ้านลุงพลเลยนะ
คุณอะไร24
สุดยอดมากนะครับ FC ที่เขาสั่งคือเขาไม่บอกไม่เอ่ยนามนะครับเขา
ไม่ประสงค์ออกนามครับ
โอเคสุดยอดมากสุดยอดมาก
ใครจะถ่ายเป็นคนแรกครับ
มาธนวัฒน์นี่แหละคนแรกนี่แหละ
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหนเอาไว้เนี่ย
โปรโมทตัวเองเลย
เราไม่ต้องหรอกเราให้นั่นดีกว่า
ไอ FC ให้แขกให้แขก
FC ตัวจริงนะครับ
เลยฮะ FC เข้าเลยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเข้ากล้องเลยครับ FC มาจากไหนครับนี่ คนแรกนะครับที่ได้ป้าย คนแรกครับ เจ้าแรก จังหวัดอะไรนะครับ มุกดาหารครับอันนี้ก็มาจากมุกดาหารไม่ใช่เหรอ
นี่ครับประเดิมนะครับประเดิมเลย
โอเคครับได้แล้วครับ
ประเดิมป้ายใหม่นะครับ
โคราชโคราชหน่อยโคราชหน่อยโคราชบ้านแดนหน่อย
มาแนทมาแนท
โคราชครับ นี่หนุ่มโคราชครับ หนุ่มโคราชครับ
ครับเป็นตัวแทนของคุณลุงคุณป้านะครับให้ FC ถ่ายรูปคู่นะครับ
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมมีกล้องไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณไปยังผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ที่ได้จัดทำเป็นรูปนะครับรูปเหมือนขนาด
เข้าตัวจริง
เลยนะครับ มาให้
ผู้สูงเท่าแอดเลย
รูปตั้งนะเพื่อนรูปตั้ง
คู่ใช่ครับรูปตั้งรูปตั้งนะครับ
รูปตั้งนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับไม่ถ่ายรูปไหม
ทุกคนหายคิดถึงนะครับ
ถ่ายรูปไหม ผมถ่ายให้
เหมือนตัวจริงเลยครับ
เปิดนะครับ
จริงเหมือนจริงทุกอย่างนะครับ
กล้องรอเลย
เข้าตัวจริงด้วยนะครับ
กล้องรอเลยครับ
FC มาก็นี่นะครับ ถึงคุณลุงคุณป้าไม่อยู่บ้านแต่ก็ได้มี
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดกล้องให้ผมเลยครับ
ได้ถ่ายรูปหายคิดถึงนะครับผม ขอบคุณไปยังท่านผู้ใจดีนะครับ
ไม่ออกนามนะครับ
ไม่ประสงค์จะออกนาม
ไม่ออกนามด้วย
ได้จัดสั่งให้ร้านทำให้แล้วก็มาส่งณตอนนี้เลยแล้วก็แน่ครับทำเสร็จส่งเสร็จ ถ่ายรูปทันทีนะครับเป็นบรรยากาศอีกน่ารักน่ารักอีกนะครับ
รอนะครับ
แบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆ
สีสันครับ สีสันเป็นสีสันครับ วันไหนที่ลุงไม่อยู่ครับ ก็ยังมีรูปให้ได้ถ่ายนะครับ วันที่ไม่มีลุงตัวจริง
ที่อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้ทำป้ายขึ้นมา
นะเอาเข้าเลยเข้าเลย
ด้วยไซส์ด้วยขนาดที่ เท่ากับตัวจริงเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนที่จะคอยต้อนรับ FC ทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมทุกคนครับ ก็ได้ทำมาสองป้าย
เชิญเลยนะครับถ่ายรูปไปเลยนะครับ ตอนนี้คุณลุงคุณป้ามาแล้วครับ เชิญเลยครับ ครับคุณลุงคุณป้ามาแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปร้องเพลง
เป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนให้ทุกคนได้ ถ่ายรูปคู่แล้วก็หายคิดถึงนะครับ ถึงตัวคุณลุงคุณป้าไม่อยู่นะครับแล้วก็พอได้นี่แหละ ได้รูปถ่ายรูปป้ายที่เสมือนจริงนะครับ พอได้ถ่ายรูปให้หายคิดถึงกันนะครับ เชิญเลยนะครับเข้าถ่ายรูปไปเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังท่านที่จัดทำนะครับจัดส่งด้วย
แต่มีรูปลุงพลอยู่
ขอบคุณมากๆนะครับ
อยู่หน้าประตูหน้าบ้าน ทยอยกันออก รูปนี้มาใหม่ก็เลยยึดกันนะครับ
ขอบคุณผู้ใจบุญนะครับ ไม่ประสงค์ออกนาม
ได้ไปใช่หรอ เอา มันก็ได้มุมของเนี่ย
มีด้วยกันสองป้ายนะครับผมกับ ป้ายหนึ่งครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าใหม่ ๆ เข้ามาเดี๋ยวก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
location
สำหรับไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
ดูว่าบรรยากาศ FC มาถ่ายรูป
ร้านจอแจ๊ะ เขาไม่บอกชื่อดิ ไม่บอกชื่อเขาอยู่
บอกอะไรเลยเพราะว่า
แต่ร้านที่ทำคือร้านจอแจ๊ะนะอยู่ข้างสารกลาง
ร้านตะโกนเขาทำให้ ไม่รู้ร้านที่ตะโกนไง
บางคนที่จะคนฝั่งมุกดาหาร
ที่ไหนเหรอ
อยู่ที่มุกดาหารร้านจอแจ๊ะนะมุกดาหาร
เออเอาละมั่วละ
แม่นบอก ได้ยินว่าสกล
ได้ยินว่าสกลนะเอา งูนั่นก็ว่า สกล สกลจริงๆแล้ว
ไอ้บ้าไอ้บ้า
เอาแล้วแต่เอา ไม่ใส่ชื่อเลยกันนะเอา
ดูครับบรรยากาศ
ซื้อหรือบ่เขาไม่ได้
จัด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 
ไว้สดช่วงบ่าย
กดไลค์ไหม
เรียงครับ